The insurance company is holding me to my contract. They won't even cover any delays.
ว้ายรถใหม่เรา
In court.
ไปเล่นดนตรีแล้วนะคะ ชอบกลับมาจากเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลก็ไปเล่นดนตรี
Small speaking role as one of my daughters.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน ใครทำอะไรบ้างเอ่ยวันจันทร์เลิกงานกันหรือยังคะ ส่วนวันนี้ช่อไม่ได้ทำงานนะคะ วันจันทร์วันจันทร์เป็นวันหยุดของช่อนะคะ แต่ว่าช่อเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลค่ะทุกคน ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ช่อไม่ได้เป็นอะไรนะคะ คนที่เป็นคือคุณป้าที่โรงแรมนะคะ <laughs> อย่ามาเล่นกับปลาร้าช่อ <laughs> ทุกคนจำทุกคนจำทุกคนจำคลิปที่ช่อห่อข้าวไปทานที่โรงแรมได้ไหมคะเมื่อวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ช่อห่อ เอ่ออะไรอะห่อ ผัดตับ ห่อไอ้น้ำพริกแม่แล้วไปคลุกกับปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ผักต้มแล้วก็จะมีข้าว แล้วก็จะมีหมูสามชั้นที่ช่อทอดแล้วก็โปะไว้บนข้าวไปสองชิ้นนะคะ แล้วทีเนี้ยพอพอช่อไปเอาอาหารไปที่ทำงานนะคะ คุณป้าก็มาขอชิม ซึ่งช่อก็ถามคุณป้าว่า คุณป้าคุณป้าเคยทานอาหารไทยหรือเปล่านางบอกว่า นางมีเพื่อนนะคะ ที่เคยทำงานอยู่ที่โรงแรมอะเมื่อหลายปีเมื่อหลายสิบปีก่อน นางบอกว่าเขาทำอาหารไทยให้ฉันกินแล้วฉันกินได้ แล้วก็บอก Är du säker เธอแน่ใจนะ เราก็นางก็บอกว่ากินได้ นางรู้จักค่ะ นางรู้จัก นางรู้จักด้วยนะ papaya salad เราก็แบบว่า papaya salad นี่เขาทำให้คุณป้ากินแบบว่าไม่ใช่ปูปลาร้าเนี่ยเลยน่าจะเป็นส้มตำไทยนะคะ นางก็บอกว่า Jo jag kan äta jag jag inte så mycket äta คือฉันไม่ขอกินมากขอชิมอ่ะให้มันรู้รสชาตินะคะช่อก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าในในอาหารของฉันอ่ะ มันมีไอในในปลากระป๋องของฉันมันมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้คุณป้าก็บอก แล้วมันมีอะไรแล้วก็บอกว่ารู้จักกับอ่า intact fish ไหมนางก็บอก รู้จัก ซึ่งทุกคนเดี๋ยวช่อจะให้ดูนะช่อไปเอามาแล้ว นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นเหมือนปลาดองค่ะทุกคน แต่ว่าประเทศเขาเนี่ยมันเป็นปลาดองแบบนี้นะคะ ซึ่งปลาดองก็จะมีแบบว่าหลายรสชาติ บางกระปุกก็ดองด้วยปลาดองเกลือบาปลาดอง pepper pepper อะไร อะไร paprika ไอ pepper svart pepper เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ pepper พริกไทย ใช่ เออ บางอันก็ดองด้วยพริกไทยนะคะ รสชาติพริกไทย บางอันบางอันก็ดองด้วยหอมหัวแดงนะคะ rödlök นะคะ บางอันก็หอมด้วย บางอันก็ดองด้วย gul lök นะคะหอมหัวใหญ่ คือบางอันก็ดองด้วย แต่ละแต่ละรสชาติมันก็แตกต่างกันออกไปนะคะ คืออันเนี้ย insatsfisk ของประเทศสวีเดนนะคะ มันจะเป็นปลาดองแบบนั้น ซึ่งของเรามันไม่ใช่แบบนั้น ช่อแค่เปรียบเทียบให้ดู ช่อแค่เปรียบเทียบให้เข้าใจว่าปลาที่ช่อผสมไปในปลากระป๋องอ่ะมันเป็นปลาร้า นางก็บอกว่าไม่เป็นไรนางกินได้นางขอชิมนะคะ ช่อก็บอกช่อไม่อยากให้ชิมไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะทุกคนแต่ด้วยความกลัวนะคะ เพราะว่าอะไร ร่างกายของคนเรามันต่างกันนะ อย่างช่อเนี่ยตอนที่ช่อมาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่ๆแล้วช่อไป midsommar ก็คือเหมือนไปกินเลี้ยงเหมือนไปกินเลี้ยง sommar เขาเรียกอะไร ช่วงหน้าร้อนนะคะ ของประเทศสวีเดนอ่ะเขาจะมีอาหารหลากหลาย ซึ่งในนั้นก็จะมีชีสก้อนแบบแบบนี้มานะคะเขาตัดมาเนาะเราก็ไปกินแล้วช่อก็ท้องเสียท้องเดินนั่นแหละค่ะทุกคนช่อก็เลยกลัวที่จะให้คุณป้าน่ะชิม แต่คุณป้าก็ไม่เป็นไรคุณป้ารู้จักคนไทยคุณป้าเคยชิม คุณป้าเคย คุณป้าเคยมาแล้วให้คุณป้ากินหน่อย ช่อก็เลยให้คุณป้านะคะ ชิมไปคำหนึ่งนะคะ ช่อก็เลยเด็ดบวบบวบที่ช่อต้มไปนะคะ เด็ดบวบตอนแรกก็ตักข้าวใส่ช้อนนะคะ แล้วก็เอาบวบวาง แล้วก็ตักน้ำพริกนะคะ ที่ไอตักปลากระป๋องอะที่ผสมกับน้ำพริกแม่น่ะไว้บนบวบแล้วให้แกชิมนะคะ แกก็ชิม เออมันมันไม่เผ็ดมากอร่อยนะนู่นนี่นั่น เชื่อไหมคะทุกคนแกกินแค่คำเดียวนะคะ แกกินแค่คำเดียวแกจะไปถุยอะไรยังไงช่อก็ไม่รู้แต่แกกินแค่แค่คำเดียวแต่แกก็บอกเออได้ได้แกนคือขอให้ดูรสชาติ เราเลิกงานหกโมงเย็นเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราเลิกงานหกโมงเย็นซึ่งแกก็ไม่มีเอ่อปฏิกิริยาอะไรเลยว่าแกจะท้องเสียนะคะ ทุกคนสงสัยช่อนะคะ คิดว่าแกน่าจะท้องเดินตอน เอ่อกลางคืนเหมือนที่ช่อกินอาหารบุฟเฟ่อย่างเงี้ยช่อไม่รู้สึกอะไรเลยจนมาท้องมาจนมาท้องเดินตอนกลางคืนนะคะ <laughs> สรุปเข้าโรงพยาบาลค่ะหกสิบหกทั้งอ้วกทั้งถ่ายช่อก็บอกโอ๊ยเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองอะผิดนะคะมีความรู้สึกแบบนั้นเลยพอไปเยี่ยมแกก็ซื้อขนมนี้ไปนะคะซื้อขนมนี้ไปซื้อช่อซื้อมาสองอันก็คือมันจะเป็นกล่องสีเหลืองเอ้ยมันจะเป็นกล่องสีชมพูใหญ่ๆนะคะช่อไม่รู้ว่าแกทานอะไรได้หรือทานอะไรไม่ได้ก็ซื้อไปฝากก่อน อันนี้คือขนมที่เวลาคนประเทศสวีเดนเขากินกาแฟแล้วจะมีตัวนี้นะคะช่อก็ไว้ห้องกล่องนึงเอาไปให้แกกล่องนึงนะคะ กลับมาแฟนก็ไปเที่ยวต่อโอ้เธอเธออย่าไปหากินอะไรมั่วนะ ไม่ใช่ว่าเขาขี้เหนียวไม่ใช่ว่าชอบขี้เหนียวนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าท้องไส้ของคุณป้าหรือว่าคนที่เขามาขอกินอาหารเราอ่ะ มันเป็นแบบไหน ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนขี้เหนียว แต่ว่าเรากลัวกลัวที่จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน พอไปโรงพอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็จะมีแมสให้นะคะชอบคิดว่าเออทุกวันนี้โรงพยาบาลไม่ต้องใส่แมสแล้วนะยังใส่นะคะ ทุกคนพอเราไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็ให้ล้างมือ แล้วเขาถามว่ามาทำอะไรแล้วก็บอกว่ามาเยี่ยมคนป่วยชื่อนี้ชื่อนี้นะคะเขาก็บอกว่าชั้นไหนนะคะเขาก็ให้ใส่หมวก อะไรนะเขาให้ใส่แมสนะคะ ขึ้นไปนะคะช่อก็ขึ้นไปแล้วก็ไปหานางนางก็บอกเฮ้ดูเข้ามาใช่สิจะต้องมาจะรู้สึกแย่มากเลย อย่าเล่นกับอาหารไทยนะจ๊ะสาว ส้มตำเอยปูปลาร้าเอยน้ำตกเอยยำเอยลาบเอยของแซ่บทั้งนั้นแต่อย่าอย่า อย่าดูถูกกับรสชาติ <laughs> และฤทธิ์ของมัน <laughs> ชอบก็ชอบไม่รู้จะเศร้าหรือว่าหัวเราะดีนะคะ เห็นแกแบบพอเข้าไปข้างในใช่ไหมคะทุกคนสายน้ำกงน้ำเกลือเหมือนน้ำอ่าเหมือนแกขาดน้ำเยอะอะค่ะทั้งอ้วกทั้งถ่ายเนาะก็ยังมีแพมเพิร์สให้ใส่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทาน ขนมก่อนนะคะ เพราะว่าตอนตอนไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเยี่ยมแกนานไหมพอได้ไปคุยแล้วก็คือเหมือนติดลมอะค่ะไปเยี่ยมแล้วไปคุยติดลม แต่ว่าทางโรงพยาบาลประเทศสวีเดนอ่ะเขาไม่ให้เยี่ยมนานนะคะ เหมือนว่ามีคนเฝ้ามีคนมาแล้วให้เยี่ยมได้แค่ ของของช่อนี่รู้สึกว่าแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ แล้วช่อก็ออกมาเหมือนว่าให้คนเหมือนให้คนไข้เขาพักผ่อนนะคะเขาก็แบบว่าเออหมดเวลาเยี่ยมแล้วนะเราก็ออกมาค่ะทุกคนก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็ได้ขนมเนี่ยแหละค่ะที่เอาไปเยี่ยมคุณป้าแล้วมาอ่ามากินก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะทานอะไรแบบว่าแปลกใหม่ ลองชิมก่อนนิดเดียวก่อนนะคะ ทุกคนไม่งั้นเหมือนจะเป็นเหมือนคุณป้า คุณป้านี่แค่คำเดียวก็เข้าโรงพยาบาลเลย <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้ว